สวัสดีครับ สวัสดีช่องโดมน้อยผ้าไทยครับ <coughs> สวัสดีช่องโดมน้อยผ้าไทย สวัสดีช่องโดมน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ ทุกผู้ทุกคนพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งนะครับ มื้อนี้สิแพ็คของส่งลูกค้าครับ มื้อนี้ลูกค้าสั่งเสื้อ ไม่ว่าสิเป็นแจ็คเก็ตนะครับ แจ็คเก็ต แล้วก็เสื้อผู้ไทย รวมแล้วก็ประมาณ 10 โตครับ 10 โต มื้อนี้ส่งลูกค้าที่สั่งไว้นานแล้ว โอ้ ลูกค้าสุดยอดจริงๆ เลยครับ ลูกค้ายอมรับว่าลูกค้าของโดมน้อยดีสุกคนเลยพี่น้อง แม่นโดนไปเพิ่นก็ถามนะครับ ทักมาถามโดมน้อยก็ตอบให้นะครับ เพราะออเดอร์หลาย เฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดผู้เดียว ทำผู้เดียว ตัดเองเย็บเองพี่น้อง กำไรอาจจะถืกหน่อย ถืกแน่ อาจจะถืกแน่ แพงแน่นะครับ เฮาก็ซอยกันอุดหนุนไป เพราะว่าได้กำไรหน่อย กำไรหลาย เฮาเป็นคนตัดเองนะครับ โดมน้อยเป็นคนตัดเองนะครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงที่ซอยเชียร์ ซอยเป็นกำลังใจ ซอยสนับสนุนนะครับ ซอยเป็นแฮงใจให้โดมน้อยนะครับพี่น้อง มากินกาแฟกันพี่น้อง พี่น้อง กาแฟยิ่งพี่น้องนะครับ นี่คือออเดอร์ที่จะส่งลูกค้าครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือจะส่งออเดอร์ลูกค้านะครับ ฟังนี่เด้อพี่น้องเด้อ เต็มหมดเลยนะครับ พี่น้อง ถุงเฮา มีพ่อใส่ของลูกค้าบ่เนาะ เนาะ ครับ ก็จะพับเสื้อแล้วก็แพ็คของส่งลูกค้านะครับ น้อง สั่งได้เด้อพี่น้อง สั่งได้เด้อครับ สั่งได้ สั่งได้นะครับ จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้นะครับ เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เสื้อแบบนี้ครับ แจ็คเก็ต เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อผู้ไทยนะครับ เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เสื้อผู้ไทยครับ เสื้อลาย แบบนี้นะครับ แจ็คเก็ตตัวนี้นะครับพี่น้องเนาะ นะครับ 650 ถึง 750 บาทนะครับ ถ้าตัวนี้ก็จะแพงหน่อยนะครับ 1,000 นะครับ สีแดงนะครับ ตามเนื้อผ้าเด้อพี่น้องเด้อ ขายของก็ตามเนื้อผ้าครับ มีหลายแบบนะครับ หลายรูปแบบให้เลือกเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนเราก็จัดให้ อันนี้ผู้ไทยครับ ผู้ไทยในสไตล์โดมน้อยครับ ผู้ไทยในสไตล์โดมน้อยนะครับ มีหลายราคากันครับพี่น้อง แบบนี้เขาก็ตัดพี่น้อง แบบนี้เราก็ตัดนะครับ แบบนี้ก็ตัดเด้อพี่น้องเด้อครับ แบบนี้ก็ตัดนี่ นี่ครับ นี่ก็ตัดเลย สีม่วงตัวนี้ 1,000 นะครับ เป็นผ้าดีเนื้อดีสีไม่ตกนะครับ มีหลายราคาพี่น้องนี่ ส่งพี่น้องทางศรีสะเกษ บุรีรัมย์เพิ่นว่า บุรีรัมย์ งามแฮงเสื้อ อันนี้ส่งกาฬสินธุ์สมเด็จครับ ผ้าคราม ผ้าครามสีพื้น สีสวย สีสวยมากนะครับ ตัดเย็บเองนะครับ นี่ส่งพี่น้องทางลพบุรีนะครับ เฮาก็สิมาแพ็คของกันได้บัดนี้นะครับ แพ็คของส่งกันให้กับลูกค้า คือบ่มีถุงนี่เนาะ นะครับ สั่งได้เด้อครับพี่น้อง ทางใดเด้อครับ สั่งผ่าน Facebook โดมน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สั่งผ่าน Facebook โดมน้อยเพชรบ้านแพง หรือเบอร์โทร หรือ ID นะครับ 089 273 9391 นะครับ 089 273 9391 เด้อพี่น้องเด้อ มีเสื้อหลายแบบครับ ว่าสิเป็นเสื้อคลุมนะครับ เสื้อคลุมแบบนี้เฮาก็ตัดเด้อพี่น้องครับ เสื้อคลุมแบบนี้ก็มีนะครับ เสื้อคลุมแบบนี้คือเสื้อคลุมผู้หญิงนะครับ เสื้อคลุมผู้หญิงนะครับ แบบนี้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ตแบบนี้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แบบนี้ก็มี แต่ว่าขึ้นอยู่กับออเดอร์ลูกค้า ผ้ามาแต่ละล็อต ผ้ามาแต่ละครั้ง แต่ละล็อตจะไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ คันทักมาโดมน้อยก็สิส่งลายผ้าให้เบิ่งก่อนเนาะครับ ว่าพอใจบ่ แพ็คของก่อนพี่น้องบัดนี้ ทั้งกินกาแฟทั้งแพ็คของ 10 15 นี่พี่น้อง ส่งพี่น้องทางอุดรครับ ส่งพี่น้องทางอุดรนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าไหมแพรวา ผ้าแพรวานะพี่น้อง นี่เลย เป็นแจ็คเก็ต เป็นแจ็คเก็ตที่โดมน้อยตัดเองครับ ตัดเองเย็บเองเนาะพี่น้องเนาะ ตัดเองเย็บเองแล้วก็ขายเอง จะได้กำไรถูกแน่นะครับ ได้กำไรถูก กำไรถูกแน่ แพงแน่ ถูกแน่ ก็แล้วแต่เนื้อผ้าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ได้กำไรนิดๆหน่อยๆ โดมน้อยก็อยู่ได้นะครับ กาแฟก็แซ่บเพราะกาแฟบัดนี้ พี่น้องเอ้ย นะครับ ตัดเย็บ รีดผ้ากาวพร้อมเด้อพี่น้อง รีดผ้ากาวเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้น่าสุดยอดจริงๆ ครับ นี่ครับ พี่น้อง สิไปส่งของให้ลูกค้าพี่น้องมื้อแลง ประมาณ 4 โมงแลงนี่แหละ ก็สิออกไปแล้วนะครับ ประมาณ 10 กล่องนี่แหละพี่น้อง ขี่มอไซค์ไปพุ้นละ โกสุมพุ้นละ ขี่ไปเรื่อยๆ ส่งของนะครับ บ่รีบบ่ร้อน ใจเย็นๆ พี่น้อง นะครับ ได้ของแล้ว ปกติสิมีสกอตเทปเด้อพี่น้อง มื้อนี้สกอตเทปโดมน้อยหมดนะครับ โดมน้อยก็เลยสิเอาแม็กยิงเอาเลยนะครับ นี่พี่น้องนะครับ แพ็คแล้วเรียบร้อยครับ ต่อไปสิใส่กล่องมานี่ คุณอมรรัตน์ นี่พี่น้อง นี่กล่องครับ นี่คือกล่องของเรานะครับ นะครับ แพ็คเสร็จแล้วก็ลงแบบนี้ครับ กล่องละ อันนั้นเด้อพี่น้อง กล่องละชิ้นครับ เสื้อกล่องละตัวนะครับ ถ้าได้กล่องใหญ่กล่องนั้นเฮากะใส่อีกเทื่อหนึ่งนะครับ เฮามีกล่องใหญ่อยู่นะครับ สำหรับใส่เสื้อสองตัวสามตัวเฮาก็มีนะครับพี่น้อง ช่วงโควิดนะครับ โดมน้อยไม่มีอะไรทำ โดมน้อยก็ตัดผ้านะครับ เป็นรายได้เสริมของเฮาครับ ครับ เป็นรายได้เสริมของโดมน้อยนะครับ รายได้เสริม นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือแพ็คส่งของให้กับลูกค้าอุดรธานีนะครับ อุดรธานีเลยพี่น้องครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณ อย่าลืมติดตามติดชม รับชมนะครับ คลิปของโดมน้อยนะครับ ว่าโดมน้อยเฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ ต้องขอบคุณ ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลง ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณ ให้ร่ำๆ รวยๆ อยู่ดีมีแฮง บ่เจ็บบ่จน บ่ไข้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ 205 พี่น้อง ขอบคุณครับ